สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มี รถทัวร์ครับ8ล้อเข้าใหม่อีก1คันนะครับผมเอกสารคู่มือชุดโอนเรียบร้อยนะครับ รถขับได้วิ่งได้ครับผมทะเบียนแจ้งม79แจ้งจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้เราขับมานะครับขับมา วันนี้บรรยากาศดีครับผม หลังจากที่ร้อนมาหลายคันนะครับ ราคาไม่แพงครับราคาเบาๆนะครับลูกค้าท่านใดกำลัง มองหารถทัวร์8ล้อ ก็รบกวนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ คราวนี้ผมขายไม่แพงผมขายอยู่ 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาทรถขับได้วิ่งได้นะครับเป็นเครื่องท้ายครับคันนี้ เป็นป้ายทะเบียน30นะครับรถรับจ้างไม่ประจำทางครับ เป็นเครื่องยนต์ของมิตซูนะครับตัวนี้ เป็น 6D40 นะครับเครื่องยนต์ของมิตซู 6D40 ฝาสูบ2ท่อนนะครับ ราคาแค่ 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาท เป็นแอร์ไฟฟ้าครับ พาขึ้นดูภายในกันครับจะเป็นยังไง อันนี้ฝั่งประตูด้านขวาจะเปิดได้นะจะเปิดได้บานหนึ่ง อยู่ช่วงกลางรถพอดีครับเป็นประตูฉุกเฉินนะครับทางนี้เป็นประตูฉุกเฉิน ข้างล่างมีที่นั่ง วาง กินข้าวได้นะครับ วางกับข้าวได้ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ จะเป็นระบบประตูลม ขึ้นไปดูชั้นบนกันครับ วืบวืบ โอ้ ชั้นบนก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยครับ ก็คือรถจอดนานอยู่นะครับรถจอดนานอยู่แต่ว่าจอดอยู่ในโกดังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นประตูฉุกเฉินอีกประตูบานหนึ่งครับด้านหลังข้างบน เป็นรถ8ล้อ2ชั้นนะครับ2ชั้น เบาะนี่เอนได้ปรับได้นะครับ มีทีวีจอแบนให้ด้วย แต่ว่าระบบทีวีจอแบน ต้องได้ไปเช็คอีกแล้วครับผมเพราะว่ารถจอดนาน ไม่รู้จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับระบบเครื่องเสียง ภายในก็ตามคลิป ตามภาพเลยนะครับ ไม่ค่อยได้มานะครับรถ8ล้อเพิ่งตั้งแต่ซื้อรถมาเพิ่งได้เป็นคันแรกนะครับ รถทัวร์2ชั้น8ล้อเพิ่งได้มาเป็นคันแรกเลย โซเฟอร์จะนั่งขับตรงนี้นะครับ แต่ว่าระบบเครื่องเสียงก็เต็มอยู่ชุดปีชุด power ใช่ไหม เครื่องเสียงต้องได้ไปไล่ไปเช็คแน่นอนนะครับผม แต่ว่าสีก็มีแตกมีลอกนะครับเนี่ยสีมีแตกมีลอก เป็นตัวถังสแตนเลส แท้หรือว่าเป็นเหล็กซิ่งก็ไม่แน่ใจนะครับเราต้องใช้แม่เหล็กดูดดูนะครับตัวนี้ สภาพก็ตามคลิปนะครับสภาพตามในคลิปเลย หลังจากเราดูภายในแล้วก็เรามาดูสภาพช่วงล่าง กันนะครับ อันนี้คือเป็นเปิดได้นะครับเปิดได้ซุ้มล้อเปิดได้ เป็นน็อตขันล้อ10ตัวนะครับเป็น ช่วงล่างเป็นเสื้อเพลาของ Isuzu น็อตขันล้อ10ตัวครับน็อตขันเพลาข้าง8ตัว1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ใช้เป็นยางขอบ 22.5 นะครับ เป็นยางเรเดียนครับ สภาพยาง ก็ไม่ค่อยสวยนะครับไม่ค่อยสวย นะครับ แต่เส้นหลังนี้สวยครับเส้นหลังนี้สวยเป็นยางเรเดียนเหมือนกันขอบ 22.5 นะครับน็อตขันล้อ10ตัวครับ10ตัวเหมือนกัน เพราะว่าทีมงานเราไม่อยู่นะครับสอนอากก็ไม่อยู่ครับไม่มีคนสตาร์ทเครื่องให้ฟังเลยวันนี้ แต่ว่าเครื่องดีขับได้วิ่งได้ปกตินะครับเพราะว่าเราขับมาเลยเราไปซื้อเราก็ขับมาเลย ถ้าลูกค้าอยากเห็นคลิปขับได้วิ่งได้ก็ รบกวนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังแล้ววิ่งให้ดูก็ได้นะครับ มาดูสภาพยางฝั่งด้านขวานะครับ เส้นหลังนี้สวยครับดอกเยอะดอกเยอะเป็นยางขอบ 22.5 นะครับเป็นยางเรเดียนครับ คู่หน้าก็สวยครับคู่หน้าสวยฝั่งด้านขวาของรถนะครับ ช่วงล่างเป็นถุงลมนะครับเป็นถุงลม เป็นถุงลม หน้าหลังเป็นของ Isuzu นะครับหน้าหลังเป็นของ Isuzu ล้อหน้าด้านขวาสภาพยางสวย ก็ใช้เป็นยางขอบ 22.5 เหมือนกันนะครับเป็นยางเรเดียนนะครับผม น็อตขันล้อ10ตัวเหมือนกันครับ ระบบเบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power นะครับระบบเบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power แบตเตอรี่ก็ทีมงานเราถอดออกแล้ว เพิ่งได้นะครับตั้งแต่ซื้อรถบัสมาเพิ่งได้เป็นรถ8ล้อครั้งแรกเลยครั้งแรกที่ได้ซื้อเข้ามา แต่ว่าราคาก็ไม่แพง ผมเปิดขายแค่ 270,000 บาทนะครับคันนี้ผมเปิดขายแค่ 270,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ สภาพยางหน้าด้านซ้ายก็สวยนะครับสวยๆ เป็นยางเรเดียนนะครับขอบ 22.5 เหมือนกัน น็อตขัดล้อก็10ตัวนะครับผม ครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรบกวนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับรถทัวร์2ชั้นคันนี้นะครับผมรถขับได้วิ่งได้เครื่องดีเอกสารคู่มือชุดโอนเรียบร้อยนะครับผม ทะเบียนแจ้งม.79 เป็นที่เรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ